อ่าลาเลยเด้อเจ้าที่เจ้าทานสถานที่นี่เด้อเสียได้เมื่อปลาได้บ่นี่ นี่เนาะ นี่ มองเฮ็ดเป็น ห้องนอน ลาแล้วลาแล้ว อ่าเด้อน้ำตกตาดสวาเด้อ เสด็จเมื่อ สวนนครหลวงเวียงจันทน์เมื่อวัดแล้ว อ้าวโอกาสหน้าพอกันไหม นี่ โอ้ย สุดยอดทางเมื่อ ผิดแผนเนาะ ว่าสิเมื่อวัน สินอนสามคืน แต่ว่าบ่ได้นอนซ้ำ นอนแต่สองคืนโอเคสนิทก็พอแล้ว อ่า น้ำตกตาดสวา ลาเลยเด้อ นี่ อ๋อ อ่ะ มันหนักเลยเขาต้องค่อยๆแล้วมัน แต่บ่มีไม้คันเฒ่าซ้ำโอ้ ทางเมื่อก็ได้ โอ้เขาเจ้าเมื่อเมื่อละ นี่เขาเจ้าเก็บเต็นท์หมดแล้ว เขาเจ้าขุดเป็นหมอง เป็นพักเป็นพัก แต่เขามากรุ๊ปใหญ่มันก็ บ่อยากพอ มาสิบสามคนก็โอเค สี่สิบนี่โอ้อยากยาก ทางนี้ไป อาบน้ำก็ได้เนาะไป แคมป์เขาจะอยู่นี่เขาจะไปตักน้ำอยู่หัน นี่ นี่ก็มองนอนหมด คันฝนบ่ตกทางนี้มันแห้ง อันนี้ฝนตกมันก็เลย มื่น มันเปียกหมด ก็ต้องใส่ บริกรรมหนัก อันนี้กล้วยปลาเนาะ อัน มีแต่กล้วยปลา ต้นตาว เต็มเท่านี้ มาฮอด มื้อเช้านี่ก็ ฝนหยุดตกมันก็เซา บ่มีน้ำ น้ำอยู่นี่เราเขาจะได้ล้างเกลือเพราะเราใส่เกลือแตะ อ้ายเนาะ ตอนนี้เต็มน้ำมื้อเช้านี้ โอ้มีอย่างกัดเนาะ หมดบ่ชัก ลาเลยเด้อเจ้าที่เจ้าทานเด้อ น้ำตกตาดกลางตาดสว่า เดินทางกลับวัดแล้ว ศูนย์คนเวียงจันทร์ เพิ่นเมื่อเลยบ่ บ่จัว เพิ่นเมื่อเลยบ่ เพิ่นใหญ่ ฮะ ไปมาแล้วบ่ เอาพวกนั้นยังแบกได้ก็ไปแบกซอยติ อันนี้เต็มหลาย เดี๋ยวสิไปลงไปทายอยลมก่อน ทองบ่ได้เมื่อบ่ บ่เมื่อ
เมื่อบ่เมื่อเราบอกปิ้งปลานี่ปิ้งปลาแล้วพอกับเมื่อแล้วบ่
อ๋อ เดี๋ยวไปถ่ายตอนสุดท้ายก่อน อ๋อ เราจะเดินทางกลับแล้วบัดนี้เด้อ
แต่ว่า ว่าเด
อืม เมื่อคืนเนี่ยโอ้น้ำร้ายขนาด
ไปก็ ก็ไปใช่
คือมีอะไรกรุ๊ปจ้ะ อ่า จะได้เดินทางกลับแล้วเนาะมานี่ อ่า โอ้ อ๋อครูบาอาจารย์เพิ่น <laughs> มื้อนี้นักท่องเที่ยวหลายเนาะเขาเจ้ามาวันเสาร์อ๋อ เออนี่ขอทำเป็นบทเรียนเนี่ยเนี่ยเขาสมมุติว่าเขา เขามานี่เขาจ้าง ไกด์แถวบ้านเขาเอาละมื้อละปานใด
ก็ตำพอเอามาแหละ
สามแสนบ่
ที่แสน
สี่แสนบ่ ต่อมื้อแม่นบ่
นั่นแหละ
เทิงเปเครื่องนำแม่นบ่
เป้เครื่องนั้นมีกำหนดเป้แต่สิบกิโล
สิบกิโล
นั่นแหละเรือนั้นคันเรือนั้นแหละอะไรทั้งห้าที่ราคาเอาแพงกับสูงกว่านั้นนึง
อ๋อ ถ้า ถ้าเลยเลยหันกันไล่ราคาหนึ่งบ่
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
ตั้งเอาโลโลนึงอันเจ็ดสิบบาท เอามือ
ของพ่อก็เป็นไก่ผู้หนึงแม่นบ่
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อของพ่อจักคนนี่ครับนี่ ของพ่อกรุ๊ปนี่จักคน
ไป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 เวลาไปจัด
สิบสอง
สองคน
สิบสองก็
สิบสอง
นั่นแหละ
โอ้
สิบสองคนต่อ
สิบสองคนต่อสามคนใกล้
ต่อสามคนใจ
ต่อสามคนใกล้
นั่นแหละ
อ๋อ
เพราะว่าคันเป็นในนี้แหละ เอาได้เบิ่ง
เออ
ให้มันน่ะนะเพื่อแก้เขา
ถ้า ถ้าเป็นสาวสาวกว่าคนเด้เขาต้องสองสามสี่แม่นบ่
โรคเจ็บเป็นอย่างนั้น
สามคนต่อสี่คนใกล้
สี่คนแม่นบ่
ใกล้ผู้หนึ่งต่อห้าคนแค่
อ๋อ
เพราะว่าคัน
มันหลายหลายคนกับเบิ่งบ่หมดนะ
อ่า
คันว่ากายนั้นนะ
เอาขอบใจหลายๆเด้อ
นั่นคันกายนั้นกับเบิ่งบ่ร้อนน่ะนะ
อ๋อ แม่นแล้วถ้า มันบวกให้เฮ็ดกินน้ำแม่นบ่นี่ถ้าว่ามานอนนี่ เออเอา
แก้เขาอะไรก็แค่เขาต้องการใต้น้ำใต้หยัง
เอาอาจารย์กลับก่อนซั่น ให้เพิ่นตัดไม้คันเท่าให้ อ๋อของสิบสองคนต่อ ต่อไก่สองคนแม่นบ่
สามคน
สามคน
ธรรมดาสิบห้าคนต่อสามคน
สิบห้าคนอ๋อ อ่ามีไม้คันเท่าบ่ย่านแล้ว ลาแล้วบัดนี้ ตอนนี้เพิ่นอีกเขาเจ้ามาเที่ยวเนาะ กำลังมาบ่ มานอนบ่นี่ ไปกลับบ่ อ๋อ อันนี้ของพ่อครับพี่สอบบ่ อ๋อ อาจารย์กลับก่อนซั่นน่ะ เนาะ อันนี้ทางเข้าเมือง อ่าก็จะปิดคลิปเท่านี้เนาะ